สวัสดีครับ เรามาดูโปรแกรมร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะล็อกอิน User ของ cashier นะครับ เราจะสามารถใช้มือถือในการสั่งสินค้าได้เหมือนกันนะครับ โดยที่ว่าถ้าเราล็อกอินด้วย cashier นะครับ ผมกดมาเข้าทำงานที่ตรงอุปกรณ์ cashier ตรงนี้นะครับ แล้วหน้าจอที่เห็นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในขณะเดียวกัน เราลองมาที่มือถือนะครับ สมมติว่า ตัวนี้เป็นเครื่องมือถือนะครับ อีกเครื่องหนึ่ง เราจะล็อกอิน ด้วย User ของพนักงานนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ถ้าเป็นพนักงานมือถือนะครับ ก็เราก็กดมาทำงานในส่วนของพนักงานมือถือ แต่ว่า ข้อมูลนะครับก็จะซิงก์กันนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่า cashier เนี่ยอยู่เฉยๆเลยก็ได้ ถ้า cashier จะขายของ ถ้า cashier จะขายของก็กดมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คิดเงินนะครับ ยี่สิบห้าบาท นะครับ ครับตรวจสอบอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือพิมพ์บิลและคิดเงิน แต่กรณีที่เราต้องการให้พนักงานกดมือถือเดินตามลูกค้านะครับ ก็สามารถทำอย่างนี้ได้ครับ ก็เข้าไปที่มือถือหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ สั่ง สั่งสินค้านะครับ ลูกค้าเดินดูเช็คสินค้า เช่นเราอยากรู้ว่า สินค้ากุ้งราคาเท่าไหร่นะครับ จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างก็ได้ เราก็ตอบลูกค้าว่านี่นะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อเราก็กด add เข้าบิลไป อันนี้คือหน้าจอมือถือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หน้าจอมันจะแคบๆนิดนึง แต่ว่าก็สามารถที่จะขยายได้ใช้มือถือต่อเข้ามาได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอพอลูกค้าซื้อของครบแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท ต้องการที่จะเดินไปที่ cashier นะครับ คนนี้ก็ไม่ต้องคิดตังค์ครับ ก็แค่เดินไปบอก cashier ว่า บิลหมายเลขหนึ่งนะครับมือถือหมายเลขหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ย cashier ก็กดมาดูที่บิลเห็นไหมครับ สินค้าที่สั่งไว้สินค้าคนขายมือถือกดสั่งไว้ เขาก็จะเห็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ก็เช็คบิลคิดเงินได้เลยทันที พอคิดเงินแล้วนะครับ อ พอคิดเงินแล้วนะครับเราสามารถตั้งลูกค้าได้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดตรวจสอบคิดเงินนะครับ เรียบร้อย พอคิดเงินแล้วนะครับ ที่มือถือของพนักงานก็จะหายไปนะครับ ก็หมายถึงว่าบิลนั้นคิดคิดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นถ้าเรามีการสั่งที่ มือถือนะครับ เห็นไหมครับ ที่ตรง cashier บิลของ cashier ก็จะอัปเดตตามด้วยนะครับ อย่างเช่น นี่นะครับ เห็นไหมครับ มือถือสั่ง cashier ก็จะเห็น real time เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วคนที่สั่งมือถือนะครับ ก็ไม่ต้องคิดเงิน ส่วนที่คนที่คิดเงินก็คือมาที่ cashier นะครับ cashier ก็จะรู้เองว่าเท่าไหร่ลูกค้าซื้ออะไรไปบ้างนะครับ ก็คือคนที่ถือมือถือก็กดเลยนะครับ ส่วนคิดเงินก็คิดที่ cashier นะครับ ครับ ก็พิมพ์ใบเสร็จ ส่วนใบเสร็จนั้นก็จะเป็นลักษณะของ เอ สี่ นะครับ เมื่อปิดกะนะครับ ปิดกะดูยอดขาย เราก็จะเห็นนะครับว่า cashier ปิดกะนะครับ cashier มียอดขายยอดธุรกรรม เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ยอดเงินเท่าไหร่นำส่งเงินสดนะครับ เป็นยอดบัตรเครดิต หรือว่าเป็นยอดเงินสดนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ สามารถใช้มือถือช่วยกดสั่งได้แล้วมาคิดเงินที่ cashier ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ